สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่างหำ DIY ทุกท่านนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งระบบน้ำสวนบักพร้าวของช่างหำ DIY นะครับเนาะ มาเบิ่งระบบน้ำการรดน้ำสวนบักพร้าว อ่าสำหรับผู้ใดที่กำลังคิดว่าจะปลูกสำหรับผู้ใดที่กำลังคิดว่าจะลองเฮ็ดลองทำอ่ามาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผมว่า ระบบน้ำสวนบักพร้าวของช่างหำ DIY นี่เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่งนะครับนะว่า เอ่อระบบน้ำสวนบักพร้าวของช่างหำ DIY นี่เป็นจั่งใดเฮ็ดจั่งใด ลงทุนจักบาทอิหยังประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ให้รายละเอียดแบบ ชัดเจนครบถ้วนทุกอย่าง ครับผมไปเบิ่งนำกันครับ อ่าสำหรับระบบน้ำ สวนบักพร้าวของช่างหำ DIY นี่ก็ใช้เป็น ไฟฟ้าครับยังบ่ทันได้ใช้เป็นโซลาร์เซลล์ เพราะว่ายังบ่ทันมีทุนนั่นเองครับผม อ่าก่อนอื่นพามาเบิ่งบ่อบาดาลครับผม ก่อนอื่นพามาเบิ่งบ่อบาดาล บ่อบาดาลของช่างหำ DIY นี่ ใช้เป็น บ่อห้านิ้วนะครับเนาะเจาะเครื่องแอร์ ความลึกก็อยู่ประมาณแปดสิบสามเมตรเพิ่นว่าผู้เพิ่นเจาะ สำหรับระบบน้ำของช่างหำ DIY นี่ก็ มี ใช้ submerse ครับใช้ submerse อ่า แรงหนึ่ง ใช้ submerse แรงหนึ่ง แล้วก็มีระบบกรองน้ำนะครับนะ ระบบกรองน้ำ กรองน้ำเพื่อหยัง กรองน้ำของระบบดิของช่างหำ DIY นี่ใช้เป็นกรองคู่นะครับกรองแฝด อ่าตัวนี้ซื้อมาจากอ่า ร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปมีขายเนาะครับเนาะ ตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาท เป็นกรองน้ำกรองคู่เพื่อให้มันทัน ให้มันทันเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างที่จะแรงครับผม ใช้กรองอันเดียวก็เผื่อมันตันเผื่อมันหยังก็เลยต้องใช้สองอัน ช่างหำก็ต่อเป็นกรองคู่มาจั่งซี้ครับผม อ่าสำหรับสวนมะพร้าวช่างหำ DIY ก็ปลูกมาได้ประมาณสองปีสองเดือน อ่าประมาณสองปีกับอีกสองเดือน ก็เริ่มออกจั่นแหน่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันติด อ่าต่อมา ช่างหำ DIY ได้เฮ็ดระบบก๊อกดูด ระบบก๊อกดูดเนาะครับเนาะ เป็นระบบก๊อกดูดปุ๋ย เวลาเราสิใส่ปุ๋ยน้ำผ่านทางอ่าระบบท่อน้ำหยดของเราระบบสปริงเกอร์ของเรา ก็สามารถ ปล่อยผ่านอ่าก๊อกดูดตัวนี้ได้นะครับผม ก๊อกดูดเขาเอิ้นอ่าอิหยังวะ ผมก็จำชื่อมันบ่ได้ มันมีชื่อของมันอยู่ครับ มันเป็นระบบดูดน้ำ ถ้าเรา หรี่วาล์วใหญ่ อ่าเราหรี่วาล์วใหญ่แล้วเราก็เปิดสองวาล์วนี้ มันก็จะดูดท่อตัวนี้มันก็จะดูดนะครับ อ่าสำหรับใครอยากรู้รายละเอียดหยังก็ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาครับ อ่าส่วน ระบบน้ำของช่างหำ DIY ช่วงรถนี่ก็คือใช้เป็นสาย พี อี ครับผม เป็นสาย พี อี หนาขนาดหกหุน สาย พี อี หนาขนาดหกหุน สามทับสี่นั่นเองครับผม หัวสปริงเกอร์ หัวสปริงเกอร์เป็นหัวเจาะ หัวน้อยมินิแบบเจาะครับผม เปิดได้ที่ประมาณร้อยต้นครับผม เปิดได้เทื่อละประมาณร้อยต้น อ่าสำหรับบักพร้าวสองปีสองเดือน เป็นดอกออกจั่นแต่ว่าก็ยังบ่ทันติดผล ส่ำนี้ช่างหำก็ดีใจแล้วครับ แค่สองปีสองเดือน ท่อ พี อี นี่ม้วนหนึ่งสองร้อยเมตรครับผม ม้วนหนึ่งสองร้อยเมตร ซื้อมาในราคาม้วนละสี่ร้อยแปดสิบบาท ส่วนหัวสปริงเกอร์ถุงหนึ่งห้าสิบถุงหนึ่งร้อยหัวห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ช่างหำใส่ท่อเมนเป็นท่อ นิ้วสอง อันที่จริงควรจะเป็นท่อสองนิ้ว แต่ว่างบประมาณครับผม ด้วยงบประมาณที่มันแพง ก็เลยใช้แค่ท่อนิ้วสอง ท่อนิ้วสองออกหกหุน ลงสาย พี อี หัวสปริงเกอร์มินิ ก็ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ถือว่าโอเคอยู่ อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจอยากลองเฮ็ดก็ลองเบิ่งครับผม สวนมะพร้าวช่างหำ ปลูกมาแล้วสองปีสี่เดือน กับระบบน้ำแบบไฟฟ้า ซัมเมอร์แรงหนึ่ง อันที่จริงช่างหำมีอยู่สองบ่อครับผม อ่าแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะบ่อที่สอง มันก็ สำหรับความคิดโดยส่วนตัวก็ถือว่าผ่านนะครับ ระบบน้ำแบบนี้ถือว่าผ่าน ให้น้ำ ประมาณสิบแปดลิตร โอ้ ประมาณหนึ่งจุดแปดลิตร ต่อนาทีนะครับผม หนึ่งจุดแปดลิตรต่อนาทีอ่า ก็ประมาณ ถ้าเราเปิด รถประมาณยี่สิบนาทีก็ได้อยู่ประมาณสามสิบลิตรสามสิบกว่าลิตรก็ถือว่าเพียงพอสำหรับต้นหนึ่งต่อหนึ่งมื้อเนาะครับเนาะอ่าต้นนี้ก็ติดดอกออกจั่นแล้วครับผม สองปีสองเดือนครับผม ติดดอกออกจั่นแล้ว มันก็ ถือว่าโอเคสำหรับ ช่างหำเนาะครับเนาะผู้อื่นเพิ่นก็อาจจะว่า เออ มันบ่งามหรือว่ามันหยังแต่ว่าสำหรับผู้ผมเฮ็ด ผมก็ถือว่าโอเคเลยครับผมใน เอ่อประมาณ ส่ำนี้ สำหรับต้นที่ออกดอกออกจั่นก็มีอยู่หลายต้นแล้วครับผม เป็นร้อยสองร้อยต้นแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันติดลูก ผมก็มือใหม่ครับ เป็นสวนมะพร้าวปลูกภาคอิสานบ่ได้มีความรู้หยัง แค่คิดอยากปลูกก็ลองปลูกเบิ่งครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งในสวน ในสวนตอนนี้ก็ยังปลูกมันสำปะหลังอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ว่าง บ่ช่างหำก็เลยขี้คร้านเสียหญ้าก็เลย เอ่อ ลองปลูกมันสำปะหลังใส่เบิ่ง เพิ่มมูลค่าให้ที่ว่างเปล่า ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายแล้วครับ ปีหน้าก็บ่น่าจะได้ปลูกแล้ว มาลองเบิ่งต้นที่ออกจั่น มันบ่เกี่ยวกับต้นน้อยต้นใหญ่เลยครับ ต้นที่ออกจั่นบ่เกี่ยวกับต้นน้อยต้นใหญ่เลย มัน มันแล้วแต่ต้น บางต้นน้อยน้อยมันก็ออกครับผม นี่ ต้นนี้บ่ทันใหญ่อยู่ครับ ต้นน้อยน้อยแต่ว่าก็ออกจั่นแล้วครับผม ออกจั่นแล้ว สำหรับ เอ่อ วาล์วปิดเปิดช่างหำใช้ควบคุมเป็นวาล์วใหญ่ควบคุมล็อก แล้วก็เป็นวาล์วหกหุนควบคุมแต่ละแถวนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ล็อกนี้ก็เปิดอยู่ประมาณแปดสิบหกต้น แปดสิบหกต้น ช่างหำก็ใช้ท่อเมนเป็นท่อนิ้วสอง แล้วก็แยกหกหุนออกวาล์วน้อย ลงท่อ พี อี สำหรับต้นนี้ก็ติดดอกหลายแล้วครับ แต่ว่าหากบ่ทันมีหน่วยพอหน่วย จั่นก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยอยู่ครับผม ถือว่าผ่านอยู่ ตัวนี้เป็นบ่อบาดาลที่ใช้ในครัวเรือนครับผม ตัวนี้ก็ออกจั่นหลายแล้วครับ หลายแซงแล้ว แต่ว่าก็ยังบ่ทันติด หลายจั่นหลายแซง อ่า ทั้งเบิดประมาณแปดสิบหกต้นครับล็อกนี้ ผมก็ใช้วาล์วใหญ่เป็นวาล์วควบคุมปิด ต่อไปก็อีกล็อกหนึ่งก็ประมาณแปดสิบ ประมาณร้อยต้นได้นะครับ แต่ละล็อกของช่างหำ อ่า สำหรับล็อกนี้ก็ได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว ปิดไว้ เปิดล็อกใหม่ครับผม ประมาณ หนึ่งจุดแปด ลิตรต่อนาทีครับ หัวสปริงเกอร์มินิแบบนี้ หนึ่งจุดแปด ลิตรต่อนาที ถ้าเราจะเปิดต้นละยี่สิบลิตรก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีต่อล็อกต่อต้นนะครับ ช่างหำ DIY ปลูกมะพร้าวน้ำหอม ทั้งเบิดมีอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบหกต้นนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งล็อกต่อไป การเปลี่ยนล็อกเปลี่ยนจั่งใด ก็คือปล่อยวาล์วใหญ่ข้ามไปล็อกต่อไปครับผม แล้วก็ปิดวาล์วน้อย มื้อนี้บ่ได้ออกตลาดครับผม มีเวลาอยู่บ้านเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่ง ลูกสาวนอนบ่ตื่น พอปล่อยวาล์วใหญ่มาแล้วเนาะครับ เราก็มาทำการเปิดวาล์วน้อย ซึ่งช่างหำได้เปิดไว้แล้ว มาทำการเปิดวาล์วน้อย สำหรับบักพร้าวของผมสองปีสองเดือนนี่ได้ส่ำนี้ผมดีใจแรงครับ ตัวนี้ก็ออกจั่นแล้วครับผม ตัวนี้ก็ออกจั่นแล้ว แต่ว่าก็น่าจะบ่ติดลูกตามเดิมแหล้วครับ อายุบ่ได้เพิ่นว่ารึจั่งใดผมก็บ่รู้คือกัน <laughs> บ่เคยปลูกครับผม ครั้งแรก มาก็มาปิดวาล์วใหญ่ล็อกนี่นะครับ พอเราปิดวาล์วใหญ่น้ำมันก็จะออกสปริงเกอร์วาล์วน้อย เป็นมินิสปริงเกอร์แบบเจาะนะครับ น้ำมาแล้วครับผม จวดๆเลย ท่อเมนเป็นท่อนิ้วสอง แยกหกหุน แยกหกหุน ออกท่อ พี อี ลงมินิสปริงเกอร์ ระบบนี้ถือว่าโอเคครับผม ในสำหรับความคิดของช่างหำ แต่สำหรับความคิดของคนอื่นก็จักสิเพิ่นสิว่าดีหรือบ่ ผมก็บ่รู้ แต่ว่าสำหรับผมที่ได้ลองใช้มาประมาณสองปีสองเดือน ถือว่าโอเคครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม สำหรับผู้ที่บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่างหำ DIY ทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ